โอ้ต้นนี้เข็นเข็นแก่ได้ปัญหานี่บ่
มันตายแล้ว
ดังขับประเทศ
<laughs> จนตายหนึ่งละ
เอ๊ะ
ตายให้ตายให้
มันว่าแม่นตายหนึ่งในตัวนี้นะ
มันตายแท้ๆแหละ
มันตายต้นแท้ๆเลยนี่ โอ้ปัญหาหนักอีหลีนะครับส่วนนี้คุณนะ ไปเป็นหมดเลย เนาะ
แม่น
นะครับเรายืนคุยกัน
เออโอ้ยังดีแฮะละ
ฮะ
<laughs> ตะกี้บ่สะออกจากเม็ดเกาะ
อืม
บ่ออกตะกี้นะ
ตั้งแต่มาเฮ็ดให้เนี่ย
จ้าตั้งแต่มาเฮ็ดให้ยังมันไหลเริ่มไหลดีแล้วเนี่ย
อืม
ตะกี้
แม่นตัวเขาติ
บ่บ่ตัวส่งมีดนะ
นี่ สองมีดนะครับได้ซ้ำนี่นะครับอันนี้คือ
จ้า
ต้นที่มันเป็นยังไงแต่ก่อน
ต้นที่มันบ่ค่อนออก
ก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ พ่อหมอเกษตรมื้อนี้นะครับพ่อหมอเกษตรอยู่ในช่วง พ่อหมอพาซอยนะครับแต่ว่ามื้อนี้เฮายืนอยู่วัดสะพุง เฮาจะมาซอยเหลือเรื่องหยังไปเบิ่งกันครับว่าเพิ่นรออยู่แล้วนะครับไปไปเบิ่งกันพี่น้องไป นะครับโอ้ต้นยาง คุณนะ ปลายตายหมดแล้ว โอ้คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือนะครับเจ้าของสวนที่มีปัญหานะครับ
สวัสดีครับ ครับ
คุณพ่อซื้อพ่อหยังแนะนำตัวเนี่ยอยู่บ้านใดตำบลใดบอก
อ๋อ
ท่านผู้ชมเพิ่นแหน่
พ่อนิคมกองสิงห์
ครับ
ตำบลวังสะพุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ครับผมที่มามื้อนี้คุณพ่ออยากให้มาซอยเรื่องหยังก่อที่ทักเข้าไปในเพจ
ยางมันมันบ่ออกยางมันหน้าตานึ่งนะ
ครับยางมันตายนึง
อ่า
นะครับน้ำยางบ่ค่อยไหลนะครับ
นั่นล่ะ
ปัญหาของพ่อเนี่ยผมย่างออกมานะครับ คือเด่นชัดมากเลยนะครับ แบบว่าปลายตาย นะครับไหลลงมาโค่นบ่แม่นไล่จากเปลือกแตกจากโค่นขึ้นไปหาปลายนะครับอันนี้คือสวนนี่คือหนักแล้ว นะครับผมมื้อนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมก็ได้เอาของนี่มาซอย แก้ปัญหาเรื่องยางตายหนึ่งน้ำยางบ่ไหล ขอแค่หนึ่งเดือนนะครับเขาจะมาพิสูจน์ผลกัน เนาะเอาเลยคือเห็นคุณพ่อวานเลยครับ วานโป๊ครึ่ง ตักนี่นะครับเอาเต็มๆเลยโป๊หนึ่ง นะครับผมก็สิเฮ็ดพิธีไปนำปุ่นบ้านปุ่นพ่อ ทรงภูมิเด้อเอออ้อมอ้อมเลยอ้อมเลย เอามานี่ ดีหายออกนะครับนี่คือต้นแรก นี่นะครับเพราะว่าหนักซะเหลือเกินนะครับเห็นแล้วใส่ปุ๋ยจักรอบกับปีหนึ่ง
สอง
ใส่สองรอบนะครับว่าได้ดีก็มาใส่
ได้ดีก็ได้ยินโฆษณาทางวิทยุก็มาใส่
ไป นะครับต้นที่สองนะครับลงมาต่อกันเลย นี่บอก โอ้ต้นนี้เค้นเค้นแก่ได้ปัญหานี่บ่
มันตายแล้ว
ดังขับประเทศ
<laughs> ตัวนี้ตายหนึ่งละ
เอ๊ะ
ตายตาย
มันว่าแมนตายหนึ่งในตัวนี้นะ
มันตายแท้ๆแหละ
มันตายต้นแท้ๆเลยดิ
ตายแท้แล้วตัวนั้น
โอ้นะครับ ใส่ต้นต่อไปวันนี้
พุ่นพุ่นพุ่น
ต้นที่สี่
พุ่นตัวนั้นพุ่น
ไปครับ โอ้ปัญหาหนักอีหลีนะครับส่วนนี้ คุณนะ ไปเป็นหมดเลย เนาะ
แม่น
ครับกาได้เฮ็ดนะครับทั้งหมดก็คือคุณพ่อบอกว่าขอแค่แปดต้นก็ได้นะครับบ่ต้องหลาย เพราะว่าญาติมันเห็นหลายว่าซั่น <laughs> มื้อนี้กับวันที่สิบสองมิถุนายนนะครับก็อีกหนึ่งเดือนจะมาติดตามผลก็คือวันที่สิบสองไอ้กรกฎาคมนะครับก็จะนำมาเบิ่ง ว่าที่เฮ็ดไว้ เจ็ดแปด ต้นนี่ ผลสิเป็นจังได
อ๋อ
นะครับเขาจะเขาจะมาท้าพิสูจน์กันนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนิคมนะครับ
ครับครับ
ก็ขอให้มันออกเร็วๆเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ที่ออกหลายๆ
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรพบกันนี้แล้วกับพ่อหมอเกษตรมื้อนี้จะมาติดตามแปลง อยู่ที่จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงนะครับนัดกับคุณพ่อนิคมกองสิงห์ไว้เขาจะไปเบิ่งกันที่เขาไม่เฮ็ดแปลงไว้แปดต้นหรือลักษณะนี้ล่ะว่ามันสิจักเปอร์เซ็นต์นะครับเข้าไปเบิ่งกันนะครับมื้อนี้ผู้ใดมานะครับไป ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
โอ้มื้อนี้มาหอดแปลงผู้ใดก็อันแนะนำตัวแน่
แปลงนายนิคมกองสิงจ้า
นายนิคมกองสิงห์
จ้า
คุณแม่เนี่ยเป็นผู้ใด
คุณแม่เป็นเมียจ้าเป็น
เป็นเมียเป็นแม่บ้านนะครับคุณพ่อไปใส่มื้อนี้
<laughs> เป็น คุณพ่อไปแก้สายจ้า
ไปแก้สายบ่ว่างนะครับ
บ่ได้บ่ว่าง
อ่า
ให้แม่มาแทน
มื้อนี้เฮานัดกันยังบ่ถึงมือนัดเนาะ
ยังจ้านัดวันที่สิบสองวันนี้วันที่แปด
อีกสี่มือนะครับแต่ว่ามันได้ขึ้นมาแล้วเฮ็ดจังไดได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
มื้อนั้นเฮ็ดไว้จักต้นก็แปดต้นหรือว่าจักต้น
แปดต้นติแปดต้น
เจ็ดแปดต้นเลยเนาะ บ่ฮอดสิบ
ฮะ
นะครับเหมือนพ่อบอกว่าเอาซ้ำนั่นละว่าซั่น
ฮอดสิบ เออแปดสิบแปดต้น
อืมแปดต้นนะครับไหนทั้งไหนแน่ทั้งพี่แม่นบ่มาไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง
จ้า อยู่นี่มีสองต้นจ้า
นี่ต้นแรกนะครับมีการนะครับผู้ใดเปิด
คือแม่
ฮะ
คือมีห้อยกีด
จ้าแม่นี่แนวกีดนะ
เอาคือเฮ็ดไว้อยู่ คือไอ้ผักอยู่มันเป็นจังไดคือได้กรีด
จากมันหลงมันลืมเนาะจากมันหลงมันลืมเนาะ
มันลืม
มันลืม
แม่ว่าก็เลยกรีดเลยเอาแม่บอกว่ากรีดเอาลองลองกรีดเบิ่งดูครับต้นนี้นะครับที่ว่ากรีดกรีดอยู่มันเป็นจังไดเบิ่งดู
แต่มัน จ้ามันก็บอก
มันสิจังไดล่ะโอ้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 
อืม
ไม่ อันนี้คือต้นที่เฮาก็เฮ็ดไว้คือกันแม่นบ่แม่
จ้าจ้า
อืมนี่ครับต้นแรกนะครับบ่เว้ากันโดน
แต่แต่ก่อนมันก็บ่ค่อยไหลดีหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันไหลดีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่มาเฮ็ดให้เนี่ย
จ้าตั้งแต่มาเฮ็ดให้ยังมันไหลเริ่มไหลดีแล้วเนี่ย แต่แต่กินบ่ค่อยไหลสิ
อืม นะครับนี่นี่คือต้นแรกนะแม่นี่นะครับเปิดได้จังมีดแล้วนี่
ส่งมีดจ้า
เปิดได้สองมีดนะครับอันนี้ความจริงนะครับแม่นบ่
จ้า
ตัวแม่นตัวเขาติ
บ่บ่ตัว
เขาติ
บ่บ่ตัวส่งมีดนะ
นี่ สองมีดนะครับได้ซ้ำนี่นะครับอันนี้คือ
จ้าอัน
ต้นที่มันเป็นยังไงแต่ก่อน
ต้นที่มันบ่ค่อยออก
อืมมันบคอนออก
มันบ่ออกหรอกจ้ามันออกกันน้อย
นะครับไปไปเบื้องต้นต่อไปนี่เอาใกล้ๆกันเลย นี่นะครับคือต้นที่สอง
ๆนั่น
คุณแม่ลองจิ้มให้เขาเบิ่งดูต้นที่สองมันเป็นยังไงเอาเลือกมองไหนให้กรีดให้เบิ่งบ่
เอาเอา
เอาสูงๆบ่เงื้อมองไหน
จ้าเอาสูงก็ได้
เอาแม่ ถ้าเห็นลักษณะมันแย่มจังซี่เป็นยังไงครับจากต้นนี้มันเคยออกบ่แต่ก่อน
บ่จ้าบ่ออกเพราะว่ามันบ่ออกแล้วก็พักไว้ตั้งตู้บ่แม่นสี่ห้าปีแล้วตีกีดเด้
อืมนะครับนี่เดี๋ยวลงมีดที่สองกัน อันนี้คือมีดที่สองถ้าแม่เห็นลักษณะจังซี่แล้วเป็นยังไง
ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้น
จ้าดีขึ้นนะมันบ่ออกตะกี้นะ
ตะกี้มันบ่ออกนะครับ
บ่ลองเบิ่งแล้ว
เอาสิลองจิ้มทั้งไตเนาะ
จ้า
ลองจิ้มเบิ่งได้บ่
จิ้มรสจ้า
อืมอันนี้คือจิ้มเบิ่งเนาะ
แม่บอกจิ้มโลดเดี๋ยวก็ตัดถิ้มแล้ว
ห่วย
ว่าสิตัดทิ่มอีหลีเนาะบ่ออกอ่ะ
เอาแต่มันออกไหลจังซี่สิตัดให้หยังกัน
บ่ตัดแล้วค่ะมันไหลเสียกะกรีดเอาหั่นเนาะ
นี่นะครับนี่คือจิ้มเบิ่งซื้อนะครับตัวนี้
อืม
เนาะ
จ้า
บน ล่างออกนะครับถือว่ามันเป็นไงแม่
ก็ดีหลายแล้วล่ะเนี่ยโอ้แต่ก่อนมันบ่ออกจากเม็ดเลยละแม่นะมาเจาะน้ำหนังเด็กก็บ่มี
ถ้ามันออกแล้วนี่อย่าเฝ้าไปกรีดมันแห้งเด้อหาปุ๋ยมาบำรุงอีกปุ๋ยตัวใดก็ได้บำรุงก่อนนะครับอันนี้คือแนะนำเลยนะครับขณะที่คุยนะครับข้างหลังยังไหลอยู่เลยนะครับต้นคุณ เอาแม่เห็นหนึ่งสิเป็นยังไงเอานี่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 มาแล้วมาแล้ว นะครับเรายืนคุยกัน
เออโอ้ยังดีแฮะละ
ฮะ
<laughs> ตะกี้บ่สะออกจากเม็ดก็ บ่ออกตะกี้นะ
สองแล้ว นี่คือมัดต้นที่สาม
สาม
นะครับ
โอ้อันนี้แห้งผักโดนกันหมูดิต้นเนี่ยบ่ได้กีดโดนแล้ว
ตายแล้วเอา
เบิ่งจนมาหน้ามันอันนี้หมดแล้ว
เอาเลย นี่
อืม แม่น
อันนี้แม่เปิดเองนะครับบ่ได้เกี่ยวกับพ่อหมอนะ
เออมันก็ไหลด้วยละเนาะ
เป็นยังไงเอ๊ะ
เอามันก็ดีนะเนาะเออ
ต้นนี้สำหรับต้นที่แบบ
จ้าอันนี้โสทิ่มแล้วอันเนี้ยโสทิ่มแล้วอันเนี้ย
โอ้ทิมแล้วท่าน
ตัดทิมเลยแม่พี่น้องบ่เอาแล้ว
ไปไปไปต้นต่อไปเลยพูดพูด
ได้ต้น ได้ต้นไหนก็ขุดเอา
โอ้ย เอา นี่ก็มาร้อยกีดอีกแล้วแม่
กินนะ
แม่มากรีดแม่มาร้อยกีด
ลอยกีดไปก็ก็ออกอยู่นี่ก็ส่งเม็ดคือกันนะเนี่ย
สองมีดคือกันกับต้นแรกนะครับ
จ้าแต่แต่ก่อนมันก็บ่ออกหรอกต้นนี้นะเริ่มออกดีแล้วนะมันบ่มีต้นสิกีดเด้
เอา
มันหน่อยเลยนะ
มันบ่มีต้นที่กรีดมันหน่อยว่าซั่น อดบ่ได้นะบอกให้รอเดือนนึงแต่ขนาดนี้มามันทันพอเดือนแหมกรีด
แน่ มันก็ออกอยู่เด้
หลายต้นอะไรเนี่ยฮะ เบ้าตามตรงว่ามันกำลังสร้างเซลล์สร้างเนื้อเยื่อให้กับต้นพืชนะครับอันนี้แค่หนึ่งเดือนเชื่อบ่ว่าว่าเดือนหนึ่งสิเฮ็ดได้แม่เชื่อบ่
ทีแรกก็บ่เชื่อแล้ว
ฮะ
ทีแรกบ่เชื่อแล้วโอ้ยมันสิออกบ่ว่าผักมันแต่มาปุ๋ยก็ใส่อยู่มันก็ยังบ่ออกหั่นหรอก
อ่ะแล้วตอนนี้ฮอดเดือนไป
บ่ฮอดเที่ย
บ่ฮอดเที่ย มามาหาต้นแล้ว
บ่ฮอดเดือนที่หักออกแล้ว
แม่คิดว่าจังไดที่กรีดมาแล้วก็ที่พักมาดนๆเนี่ยในความเชื่อของแม่เป็นจังได
พักมาโดนแล้วก็ว่า โอ้ก็ว่าสิเอาทิ่มแล้วล่ะ
อ่า
สิปั๊มทิ่มแล้วมันบ่ออก
อ่า
เห็นเดี๋ยวมันก็บ่ออก
ครับ
ปุ๋ยใส่มันก็บ่ออก
อืม
เขาบอกเอายามาซีดก็บ่ออก
ความความเชื่อของแม่นี่ตอนนี้มีเท่าไหร่จากที่ว่าแม่บอกว่าตอนแรกเชื่อบ่
โอ้บ่เสียแล้วเนาะ
บ่เชื่อแล้วเนาะ
เอออ่ะ
อีบาอีหลีมาเฮ็ด <laughs> เห็นบ่
จ้า
อืม มันก็ ยังยังเยื่อมนะครับอย่าลืมนะแม่นะแบบ
เออมันก็ไหลแล้วก็แล้วเนาะ
ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่สุพิน
จ้า
นะครับกองสิงห์
จ้า
อยู่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ
จ้า แม่คิดว่ามันเฮ็ดบ่ได้มันว่ามันสิบ่ออกเนาะนี่นี่บ่ฮอดเดือนซ้ำมันก็ออกแล้วก็
มือนัดแท้ๆมือวันที่เท่าใด
เออวันที่สิบสองจ้ามื้อนี้หาแต่วันที่แปด
อืมครับผม
จ้า
มื้อนี้นะครับใครที่มีปัญหานะครับยางหน้าตายนะครับยางตายนึ่งน้ำยางบ่ไหลคือของคุณแม่
จ้า
ทักได้นะครับในเพจพ่อหมอเกษตรนะครับช่อง Facebook YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกดเข้าไปเลยนะครับอยู่จังหวัดใดอำเภอใดฝากขอความไว้นะครับหรือว่าโทรเข้ามาหาพ่อหมอโดยตรงได้นะครับจะลงไปช่วยเกษตรกรเนี่ยเสียเงินไหม
บ่จ้า
บ่เสียจ้า
บ่ได้เสียเงินจากบาทเพีย
<laughs> ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่สุพินนะครับครับสวัสดีครับแล้วก็
จ้า
สวัสดีเกษตรกรนะครับสวัสดีครับไปแล้ว